สวัสดีครับ วันนี้พ่อครัวตัวอนะครับ จะมาทำเมนู นี่เลยครับ หอยทอดนะครับ เมนูที่ตามคอนเซปต์ช่องเรานะครับ ง่ายๆ แต่อร่อยครับ ก็มาดูนะครับ เครื่องปรุงของเราก่อนนะครับ มีนี่เลย แป้งก่อนนะครับ แป้ง มีแป้งเท้ายายม่อมนะครับ แป้งมันนะครับ แล้วก็แป้งทอดกรอบ แป้งเท้ายายม่อมเนี่ย มันจะทำให้แข็งและกรอบนะครับ เราใช้เยอะหน่อยนะครับ แป้งมันจะทำให้เหนียวข้นนะครับ ส่วนแป้งกรอบนี่ก็จะทำให้กรอบนะครับ ก็ผสมกัน ก็บางท่านก็อาจจะใช้เป็นสูตร สูตรสำเร็จนะครับสำหรับแม่ครัวที่ไม่มีเวลานะครับ เป็นแป้งสำเร็จเลยก็ได้นะครับ ตามเกลือนะครับ มีพริกไทยพริกไทยขาวนะครับ มีรากผักชี แล้วก็มีกระเทียมนะครับ เครื่องปรุงก็มี แล้วก็มีไข่นะครับ ส่วนเราจะทำน้ำจิ้มนะครับ เป็นน้ำมาจากครับน้ำส้มนะครับ เกลือแล้วก็น้ำตาลนะครับ นี่คือแล้วก็มีผักนะครับ มีถั่วงอกต้นหอมผักชีนะครับที่เลยเดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะมาผสมแป้งก่อนนะครับอ้อลืมบอกเทคนิคไปนะครับ หอยแมงภู่นี่สำเร็จนะครับ ลองชิมดูแล้วมันเค็มต้องลวกน้ำล้างดีๆก่อน อ่ะ มาผสมแป้งกันครับ ใส่แป้งมันลงไปครับ แป้งกรอบนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ถ้าชอบกรอบมากก็ใส่เยอะ ชอบเหนียวชอบมัน อันนี้ต้องร่อนก่อนนะครับ เพราะเขาจะเป็นเม็ดนะครับ พอแล้วครับ คนผสมให้เข้ากัน ใส่น้ำตาลใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่สามเกลือนะครับ พริกไทยกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะครับ
เพราะว่าเป็นสารที่ตรง
แล้วก็สูตรเย็นนะครับ หรือน้ำปูนใสก็ได้นะครับ ค่อยๆเติม หรือจะเป็นเบียร์หรือโซดาก็ได้นะครับ นวด ประมาณนี้นะครับ ที่เห็นเป็นเส้นนี่คือรากผักชีนะครับ ได้แล้ว พักไว้ครับ เดี๋ยวใส่ต้นหอมผักชีเข้าไปเลย ใส่นี่เข้าไปครับ เรียบร้อย มันจะหนืดไปครับ ใส่น้ำอีกนิดนึง ถ้าเราชอบบางๆกรอบๆก็ใส่น้ำเยอะหน่อยนะครับ ร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำน้ำอาจารย์นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปทำน้ำอาจารย์กันก็น้ำส้มนะครับ แล้วก็ น้ำตาลแล้วก็เกลือนะครับ แล้วก็น้ำนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะไปเคี่ยวพอให้ร้อนนะครับ ได้แล้วครับ มันเป็นน้ำจิ้มของเรา แล้วก็ ใส่น้ำอาจารย์เข้าไปด้วย เพื่อความเข้มข้น อืม ใส่หมดเลยครับ อยากจะเพิ่มพริกเข้าไปก็ได้นะครับ เพิ่มพริกเพิ่มอะไรเข้าไป ดูขั้นตอนการทำนะครับ นี่พ่อครัวโต๊ะเอามา กล้องแล้วครับ ใส่น้ำมันลงไป ทอดหอยก่อนนะครับแล้วค่อยใส่ไข่ ใส่ตาม บางทีเขาก็ใส่กระเทียม ใส่ตามที่มาทำเลย รอกระทะร้อนนะ ถ้าเป็นกระทะแบนก็จะนั่นเนาะ แต่เราไม่มีนะสูตรทำกินง่ายๆนะครับ ตักแป้งที่เราผสมกับหอยนะครับ ลงไปเลย วนๆนะครับ บางๆสำหรับสองที่ สำหรับสองที่ครับ ไม่ได้กระทะแบนครับถ้ากระทะแบนก็จะง่ายกว่านี้ ต้องปรับประยุกต์เอานะครับทำกินที่ กินที่บ้านก็ได้นะครับ เติมน้ำมันเพื่อความกรอบนะครับ กรอบไหม ต้องใช้กระทะแบนๆเนาะ น้ำมันเยอะๆเนาะค่อยๆเอาออก กรอบๆเนาะ เออ เออบางทีก็ทอดกรอบบางทีก็ทอด เหนียวเหนียวนุ่ม ก็จะผสมแป้งเนาะแป้งจะกรอบก็ทำ ข้าวเหนียว ผัดผัดถั่วงอก ไม่ผัดถั่วงอกไม่แยกผัด จะผัดถั่วงอกนะครับใส่น้ำส้มนะครับนิดนึงนะครับสูตรซอสหอม กลิ่นกลิ่นน้ำส้มหอมขึ้นมาเลยครับ บางที่ก็ใส่ซอสบางที่ก็ใส่น้ำตาลนะ ต้นหอมครับ นี่หอยทอดเรา สูตร สูตรนุ่มครับไม่เน้นกรอบมาก ถ้าเน้นกรอบมากก็ใช้แป้งกรอบอย่างเดียว เอาผสมน้ำเยอะๆบางๆ หอมไหม หอมไหม หอมคุณขึ้นมาแล้วครับ นะครับ หอยทอดนะครับ ตักเสิร์ฟเลยครับสูตรนี้ นุ่มกรอบนะครับ ไม่กรอบมากนะครับมีความนุ่ม เหนียวนุ่มกรอบนี่นะครับ อ่าหอมนะครับ ตักเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มของเราใส่พริกเข้าไปด้วย เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับหอยทอดของเราครับสูตรนี้สูตรนุ่มกรอบนะครับเหนียว นะครับครบสาม texture เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจช่องพ่อครัวตัวอเมนูนี้ที่คิดถึงนะครับเพื่อที่จะทำคลิปเกี่ยวกับทำอาหารนะครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ